ปลาดุก ทานมื้อเที่ยงกันค่ะทุกคน เยอะนะ กินหมดไหมเนี่ย เยอะ พักเที่ยงค่ะ ทานข้าวเที่ยงค่ะ กรุบกรุบ
ค่ะทุกคนอาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ผัด ผัดปลาดุกค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
อร่อย อร่อยค่ะ อืมอะไรเขาเนี่ยอืมมีไข่ มีไข่ปลาดุกด้วย
มาค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ข้าวผัดปลาดุกค่ะ ปลาดุกเขาชิ้นใหญ่เลยนะ ผัดปลาดุกผัดพริกแกง ค่ะทุกคนอาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ผัด ผัดปลาดุกค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
มีไข่ มีไข่
ไข่ปลา แซ่บๆกินง่ายๆค่ะวันนี้ วันนี้หิวข้าว ไม่อยากกินข้าววันนี้
แต่กำลังหิวนะตอนนี้ หิวมาก โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เยอะนะ กินหมดไหมเนี่ย เยอะ ทานมื้อเที่ยงกันค่ะทุกคน
แซ่บๆกินง่ายๆค่ะวันนี้ วันนี้หิวข้าว ไม่อยากกินข้าววันนี้
เยอะนะ กินหมดไหมเนี่ย เยอะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มีไข่ มีไข่ ไข่ปลา กินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวเที่ยงยังคะ อืม หิว ผัดปลาดุก
มาค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ข้าวผัดปลาดุกค่ะ ปลาดุกเขาชิ้นใหญ่เลยนะ ผัดปลาดุกผัดพริกแกง
ผัดปลาดุก อ๋อ
แซ่บๆ กินง่ายๆค่ะวันนี้ วันนี้หิวข้าว ไม่อยากกินข้าววันนี้
ข้าวผัดแห้งๆนะ กระดูกเขา ข้าวผัดแห้งๆนะ แต่กำลังหิวนะตอนนี้ หิวมาก เยอะนะ กินหมดไหมเนี่ย เยอะ อร่อย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ผัดปลาดุก โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
แซ่บๆ กินง่ายๆค่ะวันนี้ วันนี้หิวข้าว ไม่อยากกินข้าววันนี้
ทานมื้อเที่ยงกันค่ะทุกคน อร่อย ผัดปลาดุก ทานมื้อเที่ยงกันค่ะทุกคน ข้าวผัดแห้งๆนะ ผัดพริกแกง อร่อยดีค่ะ กรุบกรุบ ทานมื้อเที่ยงกันค่ะทุกคน ผัดพริกแกง อร่อยดีค่ะ
ค่ะทุกคนอาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ผัด ผัดปลาดุกค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
อร่อย อร่อยค่ะ อืมอะไรเขาเนี่ยอืมมีไข่ มีไข่ปลาดุกด้วย ปลาดุก กรุบกรุบ
ค่ะทุกคนอาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ผัด ผัดปลาดุกค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
พักเที่ยงค่ะทานข้าวเที่ยง